แรดดำ เป็นแรดที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากแรดขาว มีรูปร่างทั่วไปคล้ายแรดขาว เพียงแต่สีผิวที่คล้ำกว่า จึงเป็นที่มาชื่อแรดดำ ปากของแรดดำจะเป็นติ่งแหลมยืดออกมาบริเวณริมฝีปากบน เนื่องจากชอบตวักกินใบไม้มากกว่า และคอของแรดดำจะสั้นกว่าแรดขาว ผิวหนังมีรอยย่น และตุ่มนูนและหนากว่า หูกลมกว่าแรดขาว ขนาดของแรดดำจะมีขนาดเล็กกว่าแรดขาวพอสมควร คือความยาวที่ประมาณ 140 ถึง 170 เซนติเมตร ความสูงของไหล่ 3.3 ถึง 3.6 เมตร น้ำหนักเต็มที่ประมาณ 300 ถึง 1,300 กิโลเมตร มีอายุขัยประมาณ 35 ถึง 50 ปี ตัวเมียมีระยะตั้งครรภ์ 15 ถึง 16 เดือน มีการกระจายพันธุ์ในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ ในประเทศเคนยา แทนซาเนีย แอฟริกาใต้ แคเมอรูน และนามิเบีย ซึ่งบางครั้งเขตหากินของแรดดำอาจจะเข้าไปอยู่ในถิ่นของแรดขาว แต่สัตว์ทั้งสองชนิดนี้ไม่เคยที่จะต่อสู้กัน แย่งกัน แรดดำเป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย ฉุนเฉียวง่ายกว่าแรดขาว สามารถวิ่งได้เร็วถึง 20 กิโลเมตร